สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคนเด้อ มามื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ หลังจากที่ไปหาวัตถุดิบมามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องสู้กินเด้อ แต่เสียงอาจสิบ่ชัดจักหน่อยนะครับ วันนี้เราจะผัดเผ็ดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นั่นก็คือตุ๊กแกนะครับ หรือว่ากับแก้บ้านเฮาก่อนสิเฮ็ดนะครับ พี่น้องครับเฮาก็ต้องลอกหนังกันก่อนเนาะ ตัวนี้ก็ได้มานะครับ ไปหามา ก่อนจะทำอาหารนะครับ ตุ๊กแกต้องปรุงสุกนะครับ ตุ๊กแกนี่หรือภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือเอิ้นว่ากับแก้เนาะพี่น้องเนาะสมัยน้อยๆผู้ใดที่เป็นซางนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ เป็นซางพ่อแม่ก็สิไปหากับแก้นะครับ มาตากนะครับ แล้วก็ ปิ้งนะครับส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 ู่ลูกกินนะครับ รักษาโรคเป็นซางตานขโมยประมาณนั้นนะครับถ้าส่งออกนอกนะครับบ่ว่าจะเป็นทางประเทศจีนฮ่องกงนะครับไต้หวันเขาก็รับซื้อนะครับพี่น้อง เอาไปทำเป็นยาจีนนะครับ ว่าเป็นยานะครับชนิดหนึ่งนะครับ กะพี่น้องเขาสิเคยเห็นอยู่นะครับเนาะจะได้กะยาดามาเด้อครับ เมื่อเขารับซื้อรับขายนะครับเขาก็สามารถที่สิกินได้คือกันเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเห็นบ้านี่ โอ้ยเห็นอยู่เนาะ เอาลอกหนังลอกหนังก่อน นี่มองหางนี่มองเป็นตะกินนี่มองหางนี่ เอา วางไว้นี่ละ นี่วางไว้นี่ มาหนึ่งตัวสับขา สับขาออกนะครับสับขาออก มองที่เป็นพังผืดนะครับมองที่ติดนี่ละสับขาออกนะครับแนะนำไปสักหน่อยนะครับ อันนี้วางไว้นี่ก่อนเด้อเอาตัวที่สองพี่น้องมาลอกหนัง นะครับลอกหนัง มื้อนี้สิผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดกับแก้นะครับ สู้พี่น้องกินเด้อ รักษา โรคซางพี่น้อง ผู้ไทยอยู่นี่ก็เป็นซางนะครับริชชี่สามีในใหญ่นี่ก็เป็นซางอ้วนย้อนว่านกินกับแก้นี่ละ เป็นซางตาลขโมย สมัยน้อยๆผู้ใดเคยแซ่ กระบองเพชร แซ่กระบองเพชร นั่นละรักษาโรคซางเนาะ ข้าวเฮ็ดมันสิคำก้อนแสงเสมอ ตัดขาตัดแขนออกนะครับเหลือแต่ตัวล่างจักหน้อย นะครับ นี่ไว้นี้นะครับ ล่างจักหน้อยล่างจักหน้อย ได้มาแล้วนี่เนื้อขาวๆนะครับ เสร็จแล้วนี่เห็นปะ หางมันขาดสร้างมันเถอะเห็นปะนี่ เฮาสิเอามาสับเด้อสับให้ละเอียดนะครับสับให้ละเอียด นี่ละ สับให้ละเอียดเลยนะ อย่ามือใส่น้ำได้ละอย่ามือใส่ไปน้ำได้ละเนื้อขาวจ้วนพูนพี่น้องขึ้นใหญ่บ้านห้องละ นะครับ สับให้ละเอียดไปเลย ผู้ใดเขาว่าเบิ่งแน่นี่มาพี่น้องมื้อนี้จะพากินผัดเผ็ดตุ๊กแกผัดเผ็ดกับแก้นะครับกับแก้กับแก้ เสียงดังโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กผู้ใดซองเบิ่งน้ำอาคารเรียนกับเบิ่งเด้อผู้ใดอยู่หลังกล้องกับเบิ่งไป นะครับ ได้ยินเสียงติ้งนิ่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 งกับทางทีมงานเฮ็ดงานอยู่นะครับเพิ่นจะส่งรายละเอียด เข้าทางไลน์มันก็สิดังติ้งหนองติ้งหนอง ว่าเสียสับเนี่ย สับให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียดเลยนะครับพี่น้อง อย่าให้มีกระดูก เสียงสับมวนปะ ตัวที่หนึ่งผ่านไปในนี้ตัวที่สอง บิดหน้าบอก มีเวลาหน่อย สับให้ละเอียดนะครับ สับกับแก้ กับแก้ หาบ่ไกลบ่ไกลหรอกอยู่แถวนี้ละ สับละเอียดละเอียดนะครับเอามาใส่กันอีกพี่น้องให้ละเอียดละเอียด ว่าเสียงสับอีกนะ เด็กๆควรให้ผู้ใหญ่สับให้นะเด็กน้อยบ่กินหรอกเด็กน้อยย่าน ผู้ใหญ่บางคนจะย่าน แต่คันสับเสร็จเทสบอกว่าเป็นนักกบแต่สิมีคนเสืออยู่เด้ เป็นยังเคลื่อนสับไปน้ำเว้าไปน้ำมันบ่ได้ยินต้องเศร้าสับก่อนจังเว้าโอเคขอบคุณสำหรับคำแนะนำ อ้าว ละเอียดแล้วละเอียดแล้ว ไว้นี้ เนี่ย นะ ต่อไป มา ผัดเผ็ดกันเลย ยืนเพิ่นบ่เห็นหน้าเอ้านั่งก็ได้ปะ มาติดแก๊สพี่น้องก่อนอื่นแนะนำก่อนเด้อก็จะมีกับแก้สับนะครับตัวนี้เป็นพริกนะครับพริกขี้หนูนะครับตำร่วมกันกับพริกไทยดำให้มันมีความเผ็ดขึ้นนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับตำคู่กันนะครับก็จะได้เป็นเครื่องแกงนะครับก็จะมีกระชายนะครับมีกระชายกระเพรานะครับเห็นมาใบกระเพรานะครับบักเขือนะครับใส่ก็ได้ว่าใส่ก็ได้นะครับพริกขาวนะครับใส่ก็ได้ว่าใส่ก็ใส่ได้นะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยนะครับ ติดแก๊ส ไฟกลางอย่าใส่ไฟแห้งมันสิไหมเข้าใจปะผู้ใดกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เมืองเด้อสิพาเฮ็ดกับข้าว นะครับ เนี่ย ซิดน้ำออก เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบไทยบ้านเฮ็ดพี่น้องก็ต้องพิธีวิถันบ่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นอาหารโรงแรมเนาะแม่น กระทะฮ้อนใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชตอนนี้ก็แพงแพง ขวดละ50ก็มี นะครับน้ำมันพืชลงไปทาให้กระทะฮ้อนนะครับทาให้กระทะฮ้อนเท่ากับสิใส่เครื่องแกงนะครับเครื่องแกงนี่เลย นะครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ ใส่เครื่องแกงผัดลงไป ผัดให้มันฮ้อนนะครับ ผัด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  หอมไป หอมแล้ว กระทะนะครับ หอมแล้ว ใส่กระชายเลยเด้อพี่น้อง ใส่กระชายเลย กระชายนะครับ ให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาไปดับกลิ่นคาวของ กับแก้บ้านเฮาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ซอยไปแล้วนะครับ ซอยไปแล้ว ผัดนะครับ โอ้ ปวดหัวเหมือนกันนะ คือมัดบ่ให้เนื้อมันออกพี่น้อง เห็นเนาะ เห็นเนาะ โอ้ คันว่าใส่แว่นตาก็สิบ่เห็นพี่น้อง ผัดให้พริกหอมนะครับ เนี่ย เอาถอดแว่นตาก็ได้ เอา เดี๋ยวบ่เห็น จะสร้างเขา ว่าแต่เห็นเตา เอา ผัดให้มันหอมนะ โอ้ย กลิ่นแบบ ชวนหัว หอมมาก ใส่เนื้อกับแก้นะครับ ที่เฮาสับไว้บางหันนะครับ นี่ ผัดให้สุกเด้อพี่น้อง ห้ามกินดิบเด้อ กับแก้นี่บ่แม่นแนวกินดิบเด้อ แต่คนน่ะกินดิบ โอ้ย หอม ผัดให้สุกเลยพี่น้อง ผู้ที่ทำก็ไม่เห็นยังว่าที่ ผัดตุ๊กแกนะครับ ผัดเผ็ดตุ๊กแกนะครับ ผัดเผ็ดกับแก้ เนื้อขาวจุนพูนนะ มันไกล มันไกล เนาะ เนื้อขาวจุนพูนเลย ตอนนี้ก็ทำเวลากับเมมโมรีนะครับ เพราะว่ามันสิหมดนะครับ เดี๋ยวผัดเสร็จพอดีละ มันก็สิตัด นะครับ ผัดให้หอมให้สุกนะครับ จั่งปรุงรสนะครับ สำหรับส่วนผสมของการปรุงรสก็สิมี ใส่น้ำตาล อันนี้ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อ แต่ว่าริชชี่สาวหมีใหญ่มักกินหวานจักหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผงปรุงรสกับผงชูรสครับ ซอสหอย ฮัดเฮ้ย โอ้ย เท่าดัง ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำจักหน่อยหนึ่งนะครับ เฮากับเบิ่ง ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำ ถ้ามันบ่แห้งก็บ่ต้องใส่นะครับ ผัดให้สุกเด้อพี่น้อง ห้ามกินดิบ เพราะมันแนวกินดิบ ผัดไปจ้า ผัดไป โอ้ย กินนี่แบบแห้งซะเหลือเกิน เฮ้ย เห็นว่าเพื่อน รับรองความสุก สุกแน่นอนนะครับ สุกแน่นอน เบิ่งลักษณะแล้ว บ่ใส่บักเขือเด้อ เกลือหลายอยู่นะครับ กำลังผัดเผ็ดกับแก้หรือตุ๊กแกนะครับ ใส่ครับพี่น้อง สุกแล้ว แล้วใส่หลาย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ กับประมาณ 1 ช้อนนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผัดให้เข้ากันก่อน ผัดให้หอมนะครับ พี่น้องได้กินบ่ ตามบ่ สมัครบ่ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ น้ำตาลครับ น้ำจักน้อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ได้กัน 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 คือ โอ้ หอมสวยๆ เลย หอมมากเนาะ โอ้ ใส่พริกครับ ชั่วโมงนี้ละ พริก ซุมหนึ่งก็ฮ้องอยู่เทิงตึกพุ้นละ เดี๋ยวสิไปหามาสู่กิน อันนี้เป็นกะเพราแดงเด้อพี่น้อง กะเพราแดง มันสิมีก้านสีแดงๆ นะครับ มันสิให้กลิ่นฉุนนะครับ หอมนะครับ โดยเฉพาะดอกมันเนี่ยครับ สิให้กลิ่นแฮงนะครับ ถ้าใส่ประเภทผัดเผ็ดนะครับ แซ่บหลาย บอกเลยนะครับ อร่อยมาก ใส่มันลงไปพี่น้อง เนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ถ้ามื้อแลงนี่น้ำปานะนะครับ สิแซ่บหลายพี่น้อง เนี่ยครับ ใส่ลงไปครับ ใบกะเพราครับ เนี่ย นี่ หอมชวนกินมากๆ เลย ผัดไป ผัดแห้งๆ พี่น้อง ผัดแห้งๆ อ้าว โอ้โห สีสันพี่น้อง โอ้ หาจานส้ม ชิม ชิม ช้อนชิมอยู่ไหน ชิม ชิม ช้อนชิมอยู่ไหน นี่ ช้อนชิม ชิมจักหน่อย ชิมจักหน่อย ใช้ได้ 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 ครับแล้ว ครับแล้ว ปิดแก๊ส พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ผัดเผ็ดตุ๊กแก ตักใส่จาน แซ่บพี่น้อง นัว หอม เผ็ดอร่อย กำลังดี เสร็จแล้วครับ ผัดเผ็ดกับแก้ เดี๋ยวไปกินกันต่ออีกหนึ่งคลิปเด้อ คลิปนี้เมมน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวให้ไปลบก่อน